สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺ลำเพลิน OFFICIAL เราได้ยินแต่เสียง ตามล่าหาความจริง สวัสดีครับครูหมออิน อ๋อ
สวัสดีค่ะ
หมอนอิงสบายดีนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้รู้สึกว่า หือ กินข้าวหรือยัง
รู้สึกว่าหือคือหยัง
อิ่มลูกชิ้นยายปวง กินข้าวหรือยังครับ
กินข้าวแล้วค่ะ
เหรอ กินกับอะไรครับ
กินตำบักหุ่ง
อู้ สำพอ งาม
เด้แม่เวอร์กินข้าวกับหยัง
เอ่อแกงหน่อเขียใส่ซุปหน่อไม้
อืม
มามากิน
อิหยังล่ะ
อยากกินเลยว่ะ
ไปโรงเรียนได้อะไรมั่งวันนี้
อ้าวอยากไป
เป็นจั่งใดไปโรงเรียน
เออ
ไปอันนี้
ไสคือว่ามีของมาฝาก
อะไร
ไปโรงเรียนมาน่ะ
บ่มี
คือว่ามีร่ม
เออ
ไม่เป็นหลงเขาจะเอาลงมาขาย
<laughs>
เอายังตกลง
พอมีเน็ตบ่
บอก
มี มีอยู่นู่น
เล่นไวไฟ
ไวไฟอยู่ไสคือบ่เห็นเน็ต
จริงไหม
ฮอดนี่บ่
เอา
ฮะ
ฮอดนี่บ่
ไม่ฮอด แต่ แต่เต็นท์หนูน่ะน่าจะถึง
รหัสหยัง
มันไม่ขึ้นหรอกอันนี้น่ะ
มีรหัสบ่
มันอยู่ที่นี่ไม่ขึ้น
มี
รหัสอะไรหนูไม่รู้
ชื่ออะไร ดับเบิลยู ขึ้นก่อน
ไม่ใช่รหัสมันน่ะแหม
รหัสเป็นเบอร์โทร
บ่รู้ไผ
เบอร์โทรเจ้าของบ้านเขาสิ
นั่นเห็นบ่ไปขอเขาเจ้าได้บ่
ขอทำไม
โอ้ไม่
พ่อจำได้อยู่
โอ๊ยหนูขอให้พ่อแล้วเราบอก
เอาเดให้พ่อเลย
ไม่ มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นไอ้นั่น
มันไม่ขึ้น
เออก็ส่งมาส่งมาเขียนแล้วสิพิมพ์ไว้แล้วสิแคปไว้
ต้องเดินออกไปล่อ ไปล่อมันแล้วก็
ศูนย์หยัง
ไปรอให้มันติดก่อน
เดินออกไปล่อมันเข้าเครื่องแล้วก็
แล้วยิ่ง ไอโฟน
เออ
ไอ
ไปล่อ ไปเดินไปล่อมันอยู่ถนนแล้วก็
เอาไอ ไอโฟน
ดึงมันเข้ามา
ไอโฟนมันคือแปลกแต่เอา มันหายเหรอ มันหายไปเลยนะ
แม่น แล้วก็มันจะขึ้นมาใหม่
แล้วเออมันจะขึ้นมาใหม่แล้วค่อยไปกด
เออ
มันบ่คือยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นนี่เดินผ่านแล้วมันก็รับเลยเด้
ศูนย์หยัง
ไปล่อมัน ไปล่อมันอยู่ถนน
ศูนย์บอกรหัสก่อนแล้วจั่งสิไปรออะ
โอ้เพิ่นสิเมมไว้ เอาให้พวกให้พวกการใช้เมมไว้ให้เพิ่น
กินข้าวไปหน
โอ๊ยเมื่อูคืนนั่นบางทีมันก็ยังเป็นแผลอยู่เดะเนี่ย
อ้าว
เออได้ยินแต่ เอฟ ซี ว่าโอ้แต่คือว่าเขาอั่น
เสียไปเลย
คือว่าเขาหยิก
เลาแฮ่งเก่งกว่าเราเด้อ
เทิงหยิกเทิงบิดแหม
ฮะ
ไผ
คือบ่สับบักกอกลงหัวมันโลด
เออใส่ว่ามือบาดว่าซั่น นี่แม่เฮ้ย
คือบ่
ใส่ก็ว่ามื้อเช้าเขาบีบอีก
บ่เป็นหยังดอก
บีบอีหลีล่ะสิมือออกแล้วบีบแล้วบีบจั่งซี้เดะแล้วบีบแล้วเราก็บิด
ก็สิคั่งไข่โพดดื้อ
เออ เลาคลั่งไคล้ เลา เลารักแรง
ใคร บ่แม่นรู้อยู่ว่ารักแต่ว่า
อืม
ก็หักเกิน
ต้องแบบ
อย่าบีบ
ไปโพดว่าติ
อันนี้แหน่อย่าเฮ็ดหนูแรงห
เถาะ
<laughs>
ลายมันเจ็บอีหลีเดะ
อืม เจ็บก็เป็นเด้บัด
หังแม่นหังบีบมือหน่อยเพิ่นนี่หังเจ็บ
พาพี่น้องไป อั่น
แม่นอีแม่น
แม่ซับประกอบกล้อง
เบิ่งหน้าเวทีก่อน
ไปใช้ล่ะสิไปนำ
ไป ไป
เนี่ย
ไปรอเอา Wi-Fi มา ไปถนนมันจั่งสิขึ้น มา
ต้องไป
ว่าอะไรอยากเช็คข่าว
เดี๋ยวเสกซะ
โอ๊ย เช็กซาวด์จั่งใดเขาบ่ทันแล้วบ่ทัน <laughs> มาเร็วเร็วถ้าสิมา
ไปเบิ่งพ่อลูกเก็บ
คันซั้นบ่ได้เล่นเดะ มาเร็วเร็วคันสิมา
เขาเลยบอกว่าต่อไปนี่หางเครื่องผู้ใดผู้ใดลืมเครื่องของอย่างนะเขาสิบ่เอาเลย เขาสิบ่เก็บ
เต็มเวทีแล้วครับ เต็มเวทีแล้วครับ ไปเอาอยู่พู้น อยู่เรือนเขานั่นล่ะ เดี๋ยวสิไปอยู่นี่ เป็นตาปวดขาแทนน้อย่างอยู่หมดมื้อ
ว่าได้กินหนกกาแฟเนี่ย
บ่กินแล้วบ่กินแล้ว อีหลี กินลูกชิ้นแล้ว
สรุปเอาไหมกาแฟนี่
เนี่ย ถ้าว่างก็ชงไปเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว พู้น
กินมะเขา
กินแล้วกินแล้ว เอาเลยครับ เอาเลยครับ อุ้ย พี่น้อง สามทุ่มแล้วเดี๋ยวก็ทันครับ ทัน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  เดี๋ยว ทันทัน เดี๋ยวขึ้นแล้วก็แล้วเลยเนาะ ขึ้นแล้วก็แล้วแล้วเนาะ โอเค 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 อ้าวสุดยอดครับ ทันทันทันพี่น้องทัน
สามนาทีเลย
สวัสดีครับตาอ้วน
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงล้อหลังแซงล้อหน้า
ไม่ไม่เป็นไรครับนิดๆหน่อยๆพอตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นเลย
<laughs>
พี่ใจกันกี่โมงแล้วครับ
สองทุ่มครึ่ง
อ๋อทันอยู่ครับ
ทันไหม
เล่นสามทุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ สามทุ่มสิบสิบห้าก็ไม่เป็นไร
อ๋อนี่ก็ รอรอรอแค่เช็คครับ
เออ
เช็คระบบอย่างเดียวครับ
จวดจวดจวด จวด
เช็คระบบอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ
ครับ ครับพี่น้องครับ เจ๊ก่อนลุยๆ สู้ๆ เดี๋ยวเลี้ยงเบียร์สักสองขวด <laughs> แก้เหนื่อย <laughs> ครับพี่น้องครับ ตอนนี้แบบสุดยอดมากเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง สวัสดีครับ ไปโหลดคลิปกันจักคราวครับพี่น้อง สวัสดีจ้าลูก สวัสดีจ้า พี่พี่วัดมายัง เขาฝากแตงโมกับไอ้นั่นเอาไปให้พี่วัดหน่อย อยู่ตรงนั้นน่ะ แตงโมกับมะขามนะครับไปให้ศิวดลหน่อย เห็นไหมน่ะ ถุงเออ แล้วก็ถุงแตงโมน่ะ แตงโมอยู่ข้างล่าง โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจครับ